งานหน้าบ้านจะเป็นงานหลังคาเมทัลชีทฝ้าระแนง ซึ่งจะเป็นงานที่แบบ standard เลยที่เราทำให้คุณลูกค้าหลาย ๆ หลังนะครับ ถ้าชายคาเลยออกจากรั้วแล้วเมื่อโครงการมาตรวจนะครับเขาจะเอาลูกดิ่งมาดิ่งใส่ ถ้าเลยออกจากรั้วมาโครงการเขามีสิทธิ์ที่จะสั่งให้เราเนี่ยรื้อนะครับหรือทำการตัดหลังคาแล้วก็ย่นเข้าไปข้างใน ถามว่าต่อเติมไปแล้วมันมีรอยทรุดรอยแยกไหมมีบ้าง สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านโกลเด้นนีโอแจ้งวัฒนะเมืองทองหลังนี้เลย โครงการ Golden Neo นะครับต้องบอกว่าคล้ายๆกับแบบโครงการอื่นๆเลย ก็คือถ้าเป็นโครงการของ Golden เนี่ยนะครับเขาก็จะมีทั้ง Golden City Golden Town Golden Neo หรือถ้าจะใหญ่หน่อยก็จะเป็นพวกแบบ แกนาดาแกนีโออะไรประมาณนี้นะครับซึ่งทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นในเครือ Golden แล้วเขาจะอยู่ในเวิร์กเดียวกันเลย ในเวิร์กเนี้ยก็จะมีประกอบด้วยทาวน์โฮมนะครับทาวน์โฮม2ชั้นทาวน์โฮม3ชั้น หรือจะเป็นบ้านแฝดแบบนี้คุณผู้ชม Golden Neo เนี่ยจะเป็นลักษณะบ้านแฝดนะครับซึ่งบ้านของคุณลูกค้าผมเนี่ยจะเป็นบ้านแฝดไซส์ใหญ่นะจะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ถ้ามองไปตรงนู้นเนี่ยก็จะเป็นไซส์เล็กหน่อย นะครับหน้าตาก็จะแตกต่างกันออกไป เดี๋ยวนี้เขาสร้างแบบผสมผสาน เขาจะไม่แบบว่าเหมือนกันหมด ถ้าเหมือนกันหมดเนี่ยมันจะดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรดูกลมกลืนไปหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้เขาก็เลยมีลูกเล่นว่าอ้าวอันนี้ไซส์ใหญ่หน่อยถัดไป เฟสข้างหลังก็จะเป็นไซส์เล็กหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งหลังนี้คุณผู้ชมจะเป็นงานต่อเติมหน้าบ้านแล้วก็ต่อเติมหลังบ้านนะครับแต่ในงานต่อเติมหลังบ้านเนี่ยต้องบอกว่างานของเราเนี่ย ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็คือกำลังจะทำอยู่นะครับแต่ว่างานหน้าบ้านเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ตรวจ defect นะครับงานหน้าบ้านจะเป็นงานหลังคาเมทัลชีทฝ้าระแนง ซึ่งจะเป็นงานที่แบบ standard เลยที่เราทำให้คุณลูกค้าหลาย ๆ หลังนะครับหน้างานนี้เป็นลักษณะตัว L ตัว L ของเราเนี่ยนะครับจะเป็นการ drop เข้าไปข้างในนะครับก็คือ drop ไปฝั่งนี้คุณผู้ชม ในการ drop ตัว L เนี่ยก็คือเราจะ drop ในช่วงของ terrace นะครับก็คือในช่วงที่แบบสามารถเดินออกมาจากประตูบ้านได้นะครับก็คือ drop เข้าไป แต่ในส่วนของโรงรถเนี่ยเราจะทำเสมอกับแนวรั้วเลย โรงรถเนี่ยที่เราทำเสมอกับแนวรั้วก็คือเป็นลักษณะปกติทั่วไปอยู่แล้วนะครับก็คือทางโครงการเขาจะให้เสมอเฉพาะแนวรั้วห้ามเลยออกจากรั้วนะถ้าชายคาเลยออกจากรั้วแล้วเมื่อโครงการมาตรวจนะครับเขาจะเอาลูกดิ่งมาดิ่งใส่ ถ้าเลยออกจากรั้วมาโครงการเขามีสิทธิ์ที่จะสั่งให้เราเนี่ยรื้อนะครับหรือทำการตัดหลังคาแล้วก็ย่นเข้าไปข้างใน ดังนั้นผมแนะนำเลยนะ โครงการสมัยนี้เข้มงวดกันมาก ไม่เหมือนสมัยก่อนนะ เช่นโครงการแบบทาวน์โฮมสมัยก่อนเนาะบางท่านนี่ยื่นหลังคาออกมาเลยมาถึงรางวีเลย บางท่านกางเต็นท์เลยออกมาอีกครึ่งถนนก็มีนะครับ อย่างในข่าวนะครับที่ผมไปเจอเนี่ยก็คือออกกันบ่อยมาก แล้วก็ต้องบอกให้เลยว่า ส่วนมากจะเป็นหมู่บ้านเก่าๆ ดังนั้นเนี่ยหมู่บ้านเก่าๆ 10-20 ปีเนี่ยเขาอยู่กันไปนานๆเนี่ยนะครับแล้วบังเอิญคนในซอยนั้นเนี่ยมีผู้อยู่อาศัยใหม่มา ผู้อยู่อาศัยใหม่เขาก็ไม่รู้นะว่า story แต่ก่อนเป็นยังไงนะครับแต่เพื่อนบ้านทั้งหมดเนี่ยเขาก็เข้าใจว่าบ้านหลังเนี้ยอ้าวอัธยาศัยดีนะครับคนในซอยเขาก็รักก็สามารถทำเต็นท์ออกมาได้ แต่แบบนี้มันคือการผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมุดที่ดินของคุณเนี่ยจะอยู่เฉพาะภายในตัวรั้วของบ้านนะครับที่ด้านนอกก็คือเป็นพื้นที่สาธารณะ หรือเป็นพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนะครับถ้าเป็นหมู่บ้านนิติจัดสรรก็จะเป็นพื้นที่ของนิติบุคคลนะครับซึ่งตรงนี้ไม่สามารถเลยออกมาได้ ตรงนี้ผมให้เป็นความรู้สั้นๆแล้วกัน ต่อมาคุณผู้ชม ในหน้างานเนี่ยถ้าเป็นหลังคาเมทัลชีทฝ้าระแนงเนี่ยต้องบอกให้เลยว่าเราจะต้องดูขนาดพื้นที่ก่อนนะครับขนาดพื้นที่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยนะก็จะอยู่ที่การคำนวณก็คือการคำนวณแบบกว้างคูณยาวนะครับอย่างหลังเนี้ยสมมุติละกันหน้ากว้างตรงนี้นะครับก็คือชายหลังคาตั้งแต่เสาแผงชิ้นนี้นะครับจนถึงเสาแผงอีกชิ้นหนึ่งเนี่ย สมมุติว่าหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณสัก 6 เมตรนะครับแล้วความลึกเนี่ยนะครับหรือที่เรียกว่าความยาวเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 3 เมตร อันนี้คือสมมุตินะ ก็จะอยู่ที่เอา 6 มาคูณกับ 3 ก็จะได้ทั้งหมด 18 ตารางเมตรนะครับ 18 ตารางเมตรเนี่ยถ้าตารางเมตรละ 3,000 บาท ก็เอา 18 ไปคูณกับ 3,000 จะได้ราคาออกมานะครับซึ่งราคาตรงนี้ส่วนมากแล้วทางบริษัทก็จะคิดเป็นตารางเมตรนะครับตรงนี้คือ 1 ชิ้น และอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นชิ้นของด้านข้างตรงนี้ อันนี้คืออีกชิ้นหนึ่งนะ ส่วนชิ้นของตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ลักษณะตัว L เราจะแยกเป็น 2 ชิ้นนะ ชิ้นนี้ก็คือสมมุติยื่นออกมายื่นออกมาเมตร50ยาวไปทั้งหมด 7 เมตร ก็เอาเมตร50ไปคูณกับ 7 แล้วก็ไปคูณกับราคา ตรงนี้ก็จะได้พื้นที่ต่อตารางเมตรออกมาเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือการคำนวณแบบง่ายๆเลยสอนคุณผู้ชมคำนวณนะครับ งานของเราเนี่ยถ้าเป็นฝ้าระแนงต้องบอกก่อนว่าข้อดีของเมทัลชีทฝ้าระแนงเนี่ยเวลาฝนตกแล้วเนี่ยเสียงมันจะไม่ค่อยดังนะครับหรือบางทีนะผมบอกให้เลยว่าถ้าคุณอยู่ข้างล่างเนี่ยฝนตกนี่แทบไม่ได้ยินเสียงดังเลย เนื่องจากนะครับด้วยลักษณะการทำฝ้าระแนงเนี่ยมันจะเป็นลักษณะช่วยในการซับเสียงเป็นอย่างดีนะซึ่งจะต่างจากพวกแบบการโชว์แผ่นหลังคาก็คือไม่ใส่ฝ้า ถ้าไม่ใส่ฝ้าเนี่ยเสียงจะค่อนข้างดัง แต่การลดเสียงพวกนี้นะคุณผู้ชมเราสามารถเพิ่มฉนวนได้นะครับไม่เฉพาะการทำฝ้าอย่างเดียวนะก็คือสามารถเพิ่มฉนวนได้ด้วย ในการที่จะเพิ่มฉนวนเนี่ยเช่นจะเปลี่ยนจากเมทัลชีท PE เป็นเมทัลชีท PU Foam ตรงนี้ก็จะช่วยซับเสียงได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าอยากให้เงียบไปเลย
Okay.
ก็แนะนำแบบนี้เลยเมทัลชีทฝ้าระแนงนะครับเสียงเนี่ยจะแทบไม่ได้ยินเลยนะเว้นแต่คุณจะอยู่บนห้องแล้วฝนเนี่ยมันกระทบเมทัลชีทแล้วก็ได้ยินจากด้านบนอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่ก็ยังดังไม่มากนะครับเพราะว่าเราใส่ฝ้าระแนงเข้าไปเนาะงานเมทัลชีทฝ้าระแนงหลังนี้หน้าบ้านเนี่ยใช้ลักษณะเป็นเสาแผงนะครับเสาแผงที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นเหล็ก4x 2 2 ต้นข้างนอก แล้วก็นิ้วคูณนิ้ว 5 ชิ้นข้างในนะครับ ตรงกลางตัดด้วยคานนะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับดีไซน์และขึ้นอยู่กับความชอบละกันนะครับ
Okay.
แต่ผมแนะนำว่าถ้าเป็นบ้านเดี่ยวหรือบ้านแฝดอะไรประเภทนี้ซึ่งมีเนื้อที่กว้างๆเนี่ย ผมแนะนำนะครับว่าเปลี่ยนจากเหล็ก4คูณ2เนี่ยเป็นเหล็ก4คูณ4มันก็จะดูใหญ่ขึ้นมานิดนึง ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความชอบละกัน ถ้าใครชอบแบบเรียวๆแบนๆแบบนี้ก็เป็น4คูณ2ได้ แต่ถ้าใครชอบแบบหนาๆหน่อยก็เป็น4คูณ4ตรงนี้เพิ่มค่าใช้จ่ายต่างกันนิดเดียวเองนะครับ และสุดท้ายก็คือขึ้นอยู่กับความชอบเนาะ เหล็กเสาแผงตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวรับหลังคาด้านบน แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะเป็นงานเสาเข็มที่อยู่ใต้พื้น งานเสาเข็มเนี่ยที่ผมแนะนำเลยนะ ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าจะต่อเติมเฉพาะหน้าบ้านอย่างเดียว หลังบ้านไม่ได้ต่อนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นเสาเข็ม6เหลี่ยม6เมตรก็พอนะครับ ไม่ต้องใช้เป็นไมโครไพล์นะ เพราะว่าน้ำหนักโครงหลังคาประเภทนี้เนี่ยมันไม่ได้หนักถึงกับจะต้องใช้ไมโครไพล์นะครับ เราใช้6เหลี่ยม6เมตร2ต้นคู่กัน รับน้ำหนักเสาแผง1แผง และอีกฝั่งหนึ่งก็ใช้เหมือนกัน6เหลี่ยม6เมตร2ต้นคู่กัน รับอีกแผงหนึ่งราคาจะถูกกว่าไมโครไพล์แล้วก็สามารถรับน้ำหนักได้จริงๆนะ ถามว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้นะครับ เนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีไมโครไพล์เนาะเขาใช้เสาเข็ม6เหลี่ยมแค่2เมตรแค่3เมตรเองในการต่อเติมห้องครัว ถามว่าต่อเติมไปแล้วมันมีรอยทรุดรอยแยกไหมมีบ้างนะครับ มีบ้างแต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวถึงกับอันตราย ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นโรงรถเนี่ยคุณใช้เสาเข็ม6เหลี่ยม และคุณยังสามารถใช้ยาวได้ถึง6เมตรนะครับ ความยาวเนี่ยจะทำให้การรับน้ำหนักเนี่ยดีขึ้นนะครับ ถ้าเสาเข็ม2เมตรเอามาลงผมก็จะไม่แนะนำ3เมตรเอามาลงหน้าบ้านก็ไม่แนะนำผมแนะนำยาวที่สุดก็คือ6เมตร ดังนั้นเนี่ยเสาเข็มยิ่งยาวยิ่งลึกเนี่ยยิ่งสามารถรับน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับตรงนี้ให้เป็นความรู้ด้วยเนาะทีนี้ต่อมา
Okay.
ลักษณะงานหลังคาเนี่ยตรงนี้ก็คือเป็นงานโครงสร้างถูกไหมครับ ทีนี้เราไม่ได้จบแค่เสาแผงด้านหน้า เรายังแนะนำคุณลูกค้านะครับว่าถ้าตรงนี้เป็นไปได้ แนะนำให้ตั้งเสาเดี่ยวอีกต้นหนึ่งนะครับ แต่คุณลูกค้าเนี่ยนะครับทำเป็นลักษณะตัว L นะครับ ก็คือใช้ลักษณะก็คือเป็นตัว L เชื่อมไปทำเป็นแขนค้ำอยู่ฝั่งนู้น นะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าตัวบ้านของคุณเนี่ยไม่ได้ยื่นหลังคาออกมามากนะครับ ลักษณะโครงสร้างเนี่ยยังสามารถเชื่อมหลังคาตัว L เนี่ยมาเชื่อมกับหลังคาโรงรถ ซึ่งหลังคาโรงรถเนี่ยเขาโหลดน้ำหนักทิ้งไว้ที่เสาแผงด้านหน้าอยู่แล้ว นะครับ แต่จะให้ดีกว่านั้นก็คือควรที่จะมีเสาเดี่ยวตรงนี้อีกสักต้นหนึ่ง นะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยมี1ต้นแล้วนะครับ ก็คือสีดำ ทางนี้ทางนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับท่านเจ้าของบ้านด้วย เพราะว่าบางท่านเจ้าของบ้านบอกว่าไม่อยากตั้งเสาตรงนี้เลย เดี๋ยวมันบังผนังจะไม่สวยงามนะครับ ทางเราก็ต้องบอกว่าดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสนะ ถ้ามันทรุดแล้วเนี่ยตรงนี้มันอาจจะเกิดรอยร้าวได้ เพราะว่ามันไม่มีเสาตัวนี้เพื่อที่จะรับน้ำหนักในจุดตรงนี้นะครับ โดยที่การรับน้ำหนักคือเราใช้ฝากกับตัวโครงหลังคาอันนี้ และโครงหลังคาก็จะมาฝากกับเสาแผง เสาแผงก็จะกดอยู่บนหัวเสาเข็มนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการกระจายน้ำหนักมานะครับ ซึ่งลักษณะตัว L เนี่ยก็เหมือนกัน ตัว L เนี่ยเขาก็อ๋อนี่ไงผมเจอแล้วมีซ่อนอยู่มุมนี้อ้าวเพิ่งเห็นขอโทษทีตากล้องไปใกล้ โอ้โห ทีแรกอะผมนึกว่าท่านเจ้าของบ้านจะตั้งตรงนี้ แต่เอามาตั้งหลบมุมเก็บงานก็ดีเหมือนกันนะตากล้องขอมุมนี้ได้ไหมฮะ นี่เลย ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันเห็นไหมตรงนี้จะไม่มีจุดบอดแล้วนะครับเมื่อกี้เรายืนอยู่มุมนี้เนาะเรามองไม่เห็นเนาะแต่พอขับมาอ้าวเพิ่งเห็นนะครับเห็นไหมมุมนี้ก็จะเป็นจุดที่จะต้องควรที่จะตั้งด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยผมรีวิวแบบตรงไปตรงมานะครับเราไม่มีบอกว่าเฮ้ยไม่ตั้งก็ได้หรือยังไงผมก็จะพูดความจริงให้ฟังนะครับว่ามันก็ควรที่จะมีซึ่งหน้างานเนี่ยผมก็ไม่ได้สังเกตแบบละเอียดอันนี้ต้องขออภัยด้วยแต่สุดท้ายแล้วอยากให้คุณผู้ชมเข้าใจว่าเมื่อกี้ก่อนที่ผมเห็นผมก็พูดตรงๆว่ามันควรที่จะมีแต่ถ้าไม่มีน้ำหนักมันก็จะโหลดลงตรงนี้เหมือนกัน นะครับแต่ถ้าจะให้ดีมีด้วยจะแข็งแรงกว่าอันนี้แนะนำเลยนะและสุดท้ายเลยคุณผู้ชมถ้าคุณจะทำเป็นตัว L แบบนี้นะครับคุณควรที่จะใช้แขนค้ำด้วยนะครับอันนี้คือแขนค้ำแผง นะแขนค้ำแผงอันนี้เนี่ยนะครับลักษณะก็คือเราจะใช้เหล็กนะครับก็คือ4คูณ2 2นอกนิ้วคูณนิ้ว2ในนะครับก็จะเป็นลักษณะแขนค้ำแผงที่สามารถรับน้ำหนักได้จำนวนมากกว่านะครับถ้าเป็นแขนค้ำเดี่ยวเหล็กมันน้อยรับน้ำหนักได้น้อยกว่านะครับ
Okay.
ประมาณนี้แล้วกันมองขึ้นไปด้านบนด้านบนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นฝ้าระแนงใช่ไหมนะครับส่วนชายหลังคาตรงนี้เราทำการซ่อนรางน้ำสังเกตท่อรางน้ำเนาะเราทำการซ่อนอยู่ดังนั้นเนี่ยรางน้ำจะซ่อนอยู่ในฝ้าระแนงของเรานะครับฝ้าระแนงของเราก็จะตีไม้เนี่ย ตรงยาวไปเลยนะครับตรงยาวไปเลยซึ่งงานฝ้าระแนงของเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นการซ่อนทั้งสายไฟด้วยนะครับตรงนี้เราใส่เป็นดาวไลท์เนาะสายไฟจะอยู่ด้านในเราก็ซ่อนสายไฟซ่อนอะไรไว้ด้านในแล้วก็ซ่อนรางน้ำไว้ด้านในนะครับเก็บรายละเอียดไว้ที่ด้านใน แต่ว่าก็ยังมีคำถามมาเหมือนกันว่าในส่วนของระหว่างแผ่นหลังคาเมทัลชีทที่อยู่ด้านบนระหว่างฝ้านะครับฝ้าระแนงนะครับที่อยู่ด้านล่างตรงนี้มันจะเป็นช่องว่างนะครับเป็นช่องอากาศเนี่ยระหว่างตรงนี้จะเป็นช่องอากาศเป็นช่องว่างนะครับซึ่งช่องว่างตรงนี้เนี่ยเราจะระบายอากาศนะครับผ่านปลายแผ่นหลังคาออกมาที่รางน้ำดังนั้นเนี่ยเมื่ออากาศเนี่ยมันถูกการโฟลว์ถูกการถ่ายเทนะครับเรายืนตรงนี้นะครับหลังคาเนี่ยก็จะช่วยซับความร้อนได้เป็นอย่างดีนะต้องบอกว่าเราไม่ได้ทำปิดทึบนะระหว่างเมทัลชีทกับฝ้าระแนงเนี่ยเรามีช่องอยู่นะครับช่องตรงนี้มันจะเป็นช่องอากาศสามารถซับเสียงได้ระบายอากาศได้อากาศถ่ายเทได้ดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่านะครับ สายไฟที่อยู่ซ่อนอยู่เนี่ยมันจะถูกความร้อนแล้วละลายนะครับต้องบอกว่าบ้านผมทำแบบนี้มาเนี่ยน่าจะเข้าปีที่10แล้วนะครับสายไฟก็ยังอยู่ไฟก็ยังเปิดติดอยู่ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นงานหลังคาเมทัลชีทฝ้าระแนงนะซึ่งหลังคาเมทัลชีทฝ้าระแนงเนี่ย ปัจจุบันนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าใครมีงบหน่อยแนะนำให้เป็นฝ้าระแนงดีกว่าจบกว่านะครับแต่สำหรับใครที่งบไม่เยอะนะครับก็ถ้าตัดฝ้าระแนงออกนะครับก็สามารถลดราคาไปได้ค่อนข้างเยอะเลยทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคุณพิจารณาแล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับใครสนใจต่อเติม add ไลน์ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยหรือโทรมาที่เบอร์ 0881044888 พบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ